สวัสดีค่ะท่านผู้ชม มาพบกับช่องสมจิตรบอนสีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้มีบอนสีสวยๆมาแบ่งปันให้กับท่านผู้ชมค่ะ เดี๋ยวเรามาดูมาชมกันเลยนะคะว่ามีอะไรบ้าง นี่คือดารานพรัตน์แผงนะคะ ดารานพรัตน์แผง กระถางละ150 บาทค่ะ นี่คือหลวงพ่อพูน หลวงพ่อพูนนี่กระถางละ100 บาทนะคะ นี่คือเพชรเจ็ดสีค่ะ เพชรเจ็ดสี กระถางละ100 บาทค่ะ กระถางนี้เศรษฐีคลองหลวงค่ะ เศรษฐีคลองหลวงกระถางละ100 บาทนะคะ เศรษฐีพันล้าน เศรษฐีพันล้านนี่ก็กระถางละ100 บาทนะคะ มีอยู่2กระถางค่ะ เศรษฐีพันล้าน นี่ค่ะ อันนี้เมืองเกาะเกร็ดค่ะ เมืองเกาะเกร็ด กระถางละ120 บาทค่ะ เมืองเกาะเกร็ดนี่ค่ะ นี่ลูกไม้ใบหอกค่ะ กระถางละ250 บาทค่ะ ส่วนนี้ก็จะเป็น เทพประธานพรค่ะ เป็นใบหอกนะคะ เป็นบอนใบหอกค่ะ กระถางละ250ค่ะ นี่ค่ะ มาตรงนี้ก็จะเป็นน้ำเมืองโนน น้ำเมืองโนนค่ะ กระถางละ100 บาทค่ะ น้ำเมืองโนน นี่ก็น้ำเมืองโนนค่ะ กระถางละ100 บาทนะคะ โชคล่ำซ้ำ โชคล่ำซ้ำนี่ก็กระถางละ100 บาทค่ะ โชคล่ำซ้ำ นี่ก็จะเป็นชายชนฟอร์มกอนะคะ ชายชนฟอร์มกอค่ะ ชายชนฟอร์มกอนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระถางละ450 บาทรวมส่งค่ะ ชายชนฟอร์มกอนะคะ นี่ค่ะประมาณนี้ค่ะ นี่พระนคร พระนครค่ะ พระนครกระถางละ150 บาทค่ะ พระนคร นี่ค่ะ นี่พระอิศวรปราบจักรวาลค่ะ มีป้ายเขียวมาติดมานะคะ พระอิศวรปราบจักรวาล กระถางละ150 บาทค่ะ ศิลานักปราชญ์ ศิลานักปราชญ์นะคะ กระถางละ100 บาทค่ะ นี่เรืองพระนารายณ์ เรืองพระนารายณ์กับอสูรอินทราค่ะ อยู่ในกระถางเดียวกันนะคะ150 บาทค่ะ นี่ค่ะ เรืองพระนารายณ์ กับอสูรอินทรานะคะ150 บาทค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นรัตนรุ่งโรจน์ค่ะ รัตนรุ่งโรจน์มี2ต้นนะคะ นี่ค่ะ กระถางละ150 บาทค่ะ ใบนี้น้องมีตำหนินะคะ รัตนรุ่งโรจน์ค่ะ มาทางนี้ก็จะเป็นรัตนสินนะคะ นี่ค่ะรัตนสิน กระถางละ100 บาทค่ะ รัตนสินประมาณนี้ค่ะ นี่คือนางรากสดค่ะ นางรากสด ไซส์โตไซส์ใหญ่นะคะ นี่ค่ะ กระถางละ150 บาทค่ะ นางรากสด นี่ก็เป็นราหูอมจันทร์นะคะ ไซส์ใหญ่ค่ะ ราหูอมจันทร์ นี่ค่ะ กระถางละ100 บาทค่ะ ราหูอมจันทร์ กัดหน้ามาแล้วนะคะ ราหูอมจันทร์ นี่ค่ะ นี่ชายชนค่ะ ชายชน ชายชนกระถางนี้กระถางละ150 บาทนะคะ นี่ค่ะ ชายชน อย่ากวนลูกป้าไป นี่ชายชนค่ะ กระถางละ150นะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ กระถางละ150 บาทนะคะ ชายชน มีหลายกระถางนะคะ ดูไซส์ใหญ่ไซส์โตค่ะ หลอดใหม่ก็แดงมาสวยมาเลยนะคะ นี่ค่ะ ชายชน ตรงนี้ก็จะเป็นลูกไม้ใบด่างค่ะ กระถางละ100นะคะ ลูกไม้ค่ะ กระถางละ100บาท นี่ก็ จะเป็นดารานพรัตน์แผงนะคะ กระถางละ150บาทค่ะ นี่ค่ะ ดารานพรัตน์แผง นี่ก็จะเป็นลูกไม้ค่ะ สวยนะคะ กระถางละ100บาทค่ะ ลูกไม้ค่ะ นี่ก็จะเป็น ไม่มั่นใจว่าเป็นปานตะวันหรือว่า พญาขอมค่ะ นี่ค่ะ กระถางละ50บาทนะคะ นี่ก็จะเป็นหนุมานประสานกายแผงค่ะ หนุมานประสานกายแผงกระถางละ100ค่ะ สาวนครชัยศรี นี่ก็กระถางละ100นะคะ จอมทัพ จอมทัพค่ะ กระถางละ70บาทค่ะ จอมทัพ นี่ค่ะ นี่ก็ม่วงมงคล ม่วงมงคลนี่ก็กระถางละ70บาทนะคะ หลวงราชเสน่หา กระถางละ70บาทค่ะ หลวงราชเสน่หา เจ้าจักรพรรดิ เจ้าจักรพรรดิค่ะ กระถางละ100นะคะ นารีบูรพา นารีบูรพาก็กระถางละ100บาทค่ะ อสงไขย อสงไขยก็กระถางละ100นะคะ อสงไขย เมืองเกาะเกร็ด กระถางนี้100บาทค่ะ เมืองเกาะเกร็ด พรหมพิมาน พรหมพิมาน80บาทค่ะ พรหมพิมาน อัปสรสวรรค์ อัปสรสวรรค์นี้กระถางละ100นะคะ อัปสรสวรรค์ ศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองนี่กระถางละ70บาทค่ะ ศิลาหุ้มทอง กระถางละ70บาทนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็น พรเจ้าสัวค่ะ พรเจ้าสัวนะคะ กระถางละ100 บาทค่ะพรเจ้าสัว มีอยู่3กระถางค่ะพรเจ้าสัว นี่ค่ะ กระถางละ100 บาทนะคะ พรเจ้าสัว นี่ก็จะเป็นอสงไขยนะคะ อสงไขย กระถางละ100 บาทค่ะอสงไขย เทวกรรมรังรักค่ะ เทวกรรมรังรัก ใบนี้น้องมีตำหนิค่ะ กระถางละ100 บาทค่ะเทวกรรมรังรัก นี่ก็จะเป็น ซับดียิ่งค่ะ ซับดียิ่ง กระถางละ150 บาทค่ะซับดียิ่ง นี่ค่ะ ซับดียิ่งมี2กระถางนะคะ กระถางละ150 บาทค่ะซับดียิ่ง นี่ก็จะเป็นหงส์ดารุณค่ะ หงส์ดารุณ กัดหน้ามาแล้วนะคะ กระถางละ180 บาทค่ะหงส์ดารุณ นี่ค่ะหงส์ดารุณ นี่มหาเศรษฐีค่ะ มหาเศรษฐีกระถางละ100 บาทนะคะมหาเศรษฐี นี่ลาหูอมจันทร์ กระถางละ100นะคะ สาวนครชัยศรีค่ะ สาวนครชัยศรีก็กระถางละ100 บาทนะคะ นี่ค่ะ ชายชน ชายชนนี่กระถางละ100นะคะ นี่ค่ะชายชน อันนี้พิษณุโลกค่ะ บอนเก่านะคะ พิษณุโลกกระถางละ80 บาทค่ะ ชมพูทวีป ชมพูทวีปนี่กระถางละ100นะคะ เพชรเจ็ดสี เพชรเจ็ดสีค่ะ เพชรเจ็ดสีกระถางนี้150 บาทนะคะ นี่ค่ะ เพชรเจ็ดสี จอมทัพ จอมทัพกระถางละ70 บาทนะคะ นี่ค่ะ ไก่ราชาวดี ไก่นี่50 บาทค่ะ กระถางละ50 บาทนะคะ นารีบุรพากระถางละ100ค่ะ นี่ค่ะ คลิปนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะ สนใจต้นอะไรติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์โทร 0953163695 นะคะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์โทรนี้เหมือนกันค่ะ การจัดส่งไปรษณีย์ EMS นะคะ แบบโอนเหมาเหมา50 บาทค่ะ แบบปลายทางเหมาเหมา70 บาทนะคะ คลิปนี้ ฝากกดไลค์กดตาม โทษค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ